โอ้ยมาแต่ใช่นั่นเก็บผักปะลืมจื่อยู่บ่จื่อกันอยู่บ่เนาะิึงรคบดิเออสบายดีสบายดีเนาะไก่พี่เองไงพวงกินีอก็ได้ใหญ่่นแล้วเนาะอ่ามหาดิเออพวกเราสบายดี เอออีลาสบายดีย่านคือเกาพักยังเอ้ยนะพักผมใช้กับแกงเขียดเนาะไปจไปตลาดโอ้สิขาวบอยโอ้สปขายคุณไปเบิ้งโน้ตสันเปอเซ็นพันชื่อยังมาต้อนเนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีนะครับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบสขู่สุขคนเด้อน้องพ่อพี่น้องบุบายซิอยูไกลอยู่ไกเนาะอ่ามาพ่มมาพ่อกับบัจจิตอุตมพรคือเก่าอีกเช่นเคยพี่น้องเลยตอนนี้เนาะหาทางบัจจิตอินอยู่ที่บ้านกุดบดพี่น้องมาหาทางไอ้ออดเพิ่นผุนเนาะหาทางบอเซนกับร่างแก้เข่าพี่น้องเอามาให้ทางไอเพิ่นเนาะก็เลย lún nè phi long bắt em mà hà thăng ai phun cái đấy chỉ thử lấy cái này nè phong phi long bớt sệt ta ta mày mày sụp lốp nè hàn sụp lốp leo tốc khả năng leo cái một phi long cái nó à, hả ừ, nhưng mà hiện phun đấy phi long cái nhưng mà hiện là à, Thang ai phân ai oát cấp cục qua phần này khi nhưng mà sân bờ phơi để là องซอยาเนป่ะตหลายอย่างในนี้โอ้ยนี่เนาะเอาสบายดีสบายดีสบายดีอ่าบวกอ่คนจิตตั้งไว้แต่ว่าตั้งไว้มันมันตกเนาะอ่าเพราะว่าคนกลยากับเขาเออเอาโอเคโอเคน้องพอพี่น้องแมนแมนโดยเอามาได้สบายดีมันเป็นยังไงพ่อตาเป็นยังไง Anh bola. Lang tít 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 tí tít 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 đây, tít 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 bay, tít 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 กล้องบูจิตขันสิเห็นเลยเด้อนี่เด้อปิวเวอร์ๆนี่นะหลังตี้ตี้ตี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 ้เลยพี่น้องโอ้เห็นเนาะบ่อตาเห็นเนาะน่ะเนาะเห็นพี่น้องเอ้นี่เด้ป๋าชูงเฮงเฮงไงพี่น้องมันจะมีเสียงดนตรีที่ตี่ที่ตี่ที่ที่ี่ีอยู่แน่พี่น้องไอ้เมื่อนี้กมานังกันกับทางทีมงานเนาะเมื่อนี้ก็ได้นี่เด้ บ่ตาหยอกเสี้กบ่าวของฝุ่นเนาะมันลองมันปิวไปเลยบ่ตาน่าจะเป็นลูกไส้อ้หน้ของลูกของอนาไอ้อเพิ่นได้บางนี่เนาะอ่านั่นพี่รองไพว่นี้ลุกมังซัดวพี่รองปุ๊บป๋าฝุ่นเนาะฝุ่นพี่น้องบรรยากาศเด้อเนาะพี่น้องบรรยากาศอยู่ตามอ่าทรงไหนตงนะ ของไผ่อ้เออเกี่ยวของไผ่ไปชิรักอาเมื่อแล้วเอาวัน้มาหาทางง่ายเพิ่นน้องพี่้องเอกะโอ้เพิ่นเช็ดวนพักวนมีด้น่เนาะชวนมักเตงบ่เนาะอืาเิ้ตเจ้าเช็ดใตนี้แต่ว่า่อยลามที่แบลงเอาข้นไม่บ่ฮะอันนี้เจ้าเอาข้นไม่บ่หรืออะไรยังไวานี

เราลงมาบ่เราลงมาเบึ้องมมเป็นยังไงป่ะาป้าวไก่เยหยดมันมีเสียงเพลงเนาะแหองพ่นกิวกิวเบื้งเนาะสามชาบ่เสียงพ่นมอบของไหวเด้คือว่านี้เราพันจะพ้อมกันมั้งเนาะบะแร่งคอยจีพอยมะแร่งคอยจีพออย่้นไม่เนาะมันชลง่บ่ลงนะปะา ปอวา้าวหลายพี่นอ้องมาบิ่งเนะาะถ่ายบรรยากาศไปน้ำเน่พี่น้องด้กันมาลงในบ่มันมันเบาเลยอนนักเป็นบ่กพอจะคู่ชุดของเพื่อนนะเพื่อนก็เห็นแบบปอท้ททททททอ Nóc liệt bà cho ham bảo quân nơi bạn bao quân quân bạn bạn ôi cha bạn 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 thật vù vù với nó, phải, ta đang chốt các phay phủ phủ nhà thề và bảo, phải ta? xong xong, ừ, Đừng, xong xong, cô sẽ vù nó, phía đây, này cà phê bưng nó và thằng bảo sền sệt chưa nhưng mà tới nay, tại và thằng ขนมคือกันเนาะขนมมาต้อนเพิ่นคือกันพี่น้องเอ๋่บรรมาเพิ่นบรรมาหาเพิ่นเตยเฮืองแล้วนะก็ได้แบบว่าต้อนเพิ่นก่อนนะาขนมเพราะพี่น้องเป็นน้ำเนาะเป็นน้ำคั่มในนี่ได้พี่น้องน้ำคั่มเนาะฮะโอ้เน้นบ้าฟังสิไงโมมีนภาพก็อยากสั้นๆนี่พี่น้องเลยเตยหอมเเตยโมเมนตพักกินแย่งเนี่ยเรื่อเพิ่นเอิญพักกินแย่งน้ำคั่มบอกเลยนะ แต่ว่ามันจะคล้ายๆนะพอดีบ่หอมป็นไรป้วยวะไม่ได้กินไม่ได้กินออกมาตายเสียพอดีถ้าสบายดีรับอากบเอียงก้อนโอยมาแต่ใชนั่นเก็บผักป้ลืมจื้ออยู่จื้อกันอยู่บนน้อเฮิงครับดิ เออเอ,อสบายดีสบายดีเนาะไก่พี่น้องไงพุงกินนี่ก็ได้ใหญ่เบิ่งแล้วเนาะอ่ะมามหาดิษฐเออพักราสบา,สบายดีเอออีลาสบายดีย่าน,านคือเก่าพักยังเหนื่อยนะพ<ห> <c ười> อพักผมใส่กับแกงเขียดเนาะใส่ไปตลาดโอ้สิขายบ่ม <c ười> ีเงินา โอ้สิไปขาย,ค,ายคุณไปเบิ้งโน้ตสันบะแสนเพื่นชื่อ,อยังมาต้อนเนะาะเ,เ,เ,เออนั่นแหละพี่น้องพดอดีว่ามีทางคณะผู้รักผู้ใหญ่เนาะเพรพี่น้องทางบะแสนเพิ่นอ่าทางบะแสนเพิ่นอ่า,ารรอให้เป็นสะพาพผุนให้ก็เลยมานทำกันพี่น้องมาอนี้ก็ได้อ่ามานทำกันเบิดหาคนเอาเบียดไปได้มาเพิ่นอ่นนนอมา,ม,าอมีเบียดอยู่ที่เขื่อนไม่เท่าเพิ่น ุ่นละพี่น้องเลยได้เวียดใงานคือสกบหน่ะสกุตากันทีมงานเข้าก็ไันเลยคนไหนเนาะปตัวไปไปไปพี่น้องเลยจังไดกันมิเตว่าอ่าพุ่นและถ่ายให้ทั้งโมเสีพน่นมอบของไว้รีบร้อยเดี๋ยวทั้งมัิจิเองกับซีถ่ายบรรยากาศนะครับผมพี่น้องเบื้องหนึ่งเนาะตัวบรรยากาศก็ค่อยขำยามเล่นกันเข้ามาแล้วน้องพ่อพี่น้องฮะเขาพร้อมกันเบิดเลยเลยพี่น้องเลยทั้งสองทั้งสามคนเลยเอ้าบ๊วยครัสบายดีสบายดีคือกันเนาะ โอ้เพื่อนเปิดกล้องของเพื่อนพี่รองเอ้ยนั่งกระไดเข้าไปพร้อมกันเลยเออชื่อข้าวนมพี่รองเอ้ยนี่เด็ชื่อข้าวนมนี่มาต้อนเพื่อนเนาะนี่เพื่อนว่าอ่ย่างเด้พี่รองแบบนี้เนาะอ่าอ่นมาเป็นพี่รองเอ้ยขอโทษขอให้ได้ลายโอ้ยมาผิดทางเลยบ่อนนะทั้ง่นทั้ง่นอ่าสบายดีสบายดีเนาะสบายดีสบายดีต่างคนต่างบิดเออเพราะว่า ตายบัดเลีวบ่แม่กระชั้นบาตากระตายแม่กระชันบาชิดกระตายพี่ดองเงยเอ้านี่นี่ขออนุญาตถ่ายร้องกันด้วยนะพี่น้องเนาะอือถ่ายป้องกัน่ครั้งเท่านี้นะเพราะว่าคือที่งานเขานาะถามว่ามันคำลหนมีแต่แบบว่าขอร้องกันด้วยนะพี่น้องไม่ยังอันะในกองฝ่ายอย่างเด้นน อ้เป็นห like ้างโมเทนนะโอ้ขี้ต right. mm ุ hmm. mm ้มมาสบายดีไหมสุขุสุขคนเนาะของฝากของฝากมียังไงไม่ยังไงจุดจุดจุดจของของทีมงานกับของของทีมงานกับมีบ่มีคือกันมีกิดจาพาอเบิ้งเป็นยังไงถ้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งเป็นยังไงบูคือกันบออู๋มีก็ประคามเฮ้ยมียังเดีบยวนี่ Ng mùa đen ngon, nang. Nang mùa năng để oh. oh, <laughs> <laughs> Po nhắc tới kapu, nang ana kapu na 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 na kapu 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 na mà ai kapu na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  ย่ามเฮ็ดเกิดต้นเฮ็ดย่ามะกอกิต้นมะโกย่ามะเงี้ยวก็ต้นมะเงี้ยวพี่รองบ่าเบืองนี่เพื่อคขอสิเพิานง้ไปขายว่าได้เม่นเนี่มไปขายมื่นี้เพิ่อนทำมาเพิ่ก็ได้แบ่งให้เฮาเดยบาดนี่เนาะไปซิเะเนี๋ยวาค้ำเนาะครับนากันเนาะหักบ่เซนซื้ออย่างนี้มาให้เพิ่นมื้อนี้เขาาอาหารแห่งเด้อหลายอยโอหาอาหารแห่งเนาะไปซสเนาะเป็นทั้งผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นแม่นบอกทั้งอดุโยโอ้ เฝ้าเรื่องเอ้ยลรงยงนี่คือจือเลยอไมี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 คือกันนี่นี่นี่คบวกไปจิตนี่อ่นี่ตาหมวกไตาบ่กอะไรตาพวกเอาจูบๆจะบหัคนมาเซนมันม้วีไกระชันได้ฉันไปจเบขาไพวอ่ทีมงานเขามาคุปกือว่ามวนอยู่นอกมันนี่ก็ได้

เอาขนมพี่น i̇şte ้องก็ซื้อมาต้อนเพิ่นอ่ะพวกลราเอาเฮ็ดจังได้เอาเออเอามีนยังตัวนี้นะอันนี้ก็ของต้อนบ่นนี้ฮะอ๋อใช้ชมเนาะเมนด้มามะขามอยู่ทั้งพุ่นกะเบิดได้เอยช่างเป็ี่นชั้บุมีได้อยู่ข้างหน้าน่ะลาต้องขอบใจขอบใจด้วยด้วยเนาะทั้งยันนุ่งยันนั่งน้ำอีกเนี่ยบ่ ที่เอาไปคือเฮ็ดเป็นห้องวขาแค่ไวไวชิไปตลาดคนนองมากกันเลยหายหมดเบอรไแรก็เป็นจังไ๋เรื่องข้าได้สันมันเบิดบ่ยังพ่อได้กินโอดอโดยเอาหมดคำออได้ไหมดนส่เนาะดยสบายดีเด้อยด้อยดสบายดีเอาหมดละ ขอบใจอ่าขอบใจเพิดอะไรโอ้ได้เข้าพร้อมบ่มือนีิเอ้ของต้นอื้อเอยขอบใจนี่พักอีคมแล้วก็กระปูเป็นบ่กระปูนะพี่น้องเลยเมื่อจีบปนกับพักกรามิกจิ๋งาเก็บถือแล้วบอกคำมือนีิเออได้แล้วได้แล้วพักกามิกลายครับกะลีลงไปนะลายพักกามิกหมดเลยแถวนี่ยโอ้น่าพี่น้องเพื่อกระปูนี้อ่าเอื้ยอ่าคุดน้ำทงให้ทงหน้าในบ่ใช่ไหม คือสมมติว่าขายในทงเท่าไรเอื้อยนี่ยัย่งว่าไรทรงห่าทั้งโอ้ทรงหาแล้วก็มาคามนี่ก็เจ้าเห็ดถูกเลยเด้เนี่ยจำจำว่าไปขายฮะนะเอื้อยเนี่ยมาคือเออฝืนไปเบ็ดเป็นฟูเป็นฟูเป็นนองแต่นน่ะใบยานางนี่มันดพันบ่มาเท่าไหร่มาสองพัน่ด้ไหมมันบ่เคยเคยขายบ่ ลอ๋อออันี้ตงไปตลาดอยู่ยโอ้คือเอื้ยนี่เป็นลองไปคือเอื้ยนี่ก็ลังชิเก็บชิลองไปผู้ดีบ่เนี่ยอ๋อกูสุดใสแต่กัแบบหมอเจาะหมอเจาะเนอะเอือยก็ดีใจโดยโดยอ๋อจบวันมาเยี่ยมจะโดนน้อบอจิตแบบอ่ามันมันกระปูกแล้วว่าปีนี้ใกล้หยุดแล้วบ่ไก่ล้วประมาณเดือนหนึ่งหนึ่งสามสิ โอ้ยมันลงหัวกันเนาะกุ้งเต่าบอกไงกูแม่กุ้งเต่ากุ้งมาได้งัวกินข้าวเยียบพักวันเลยว่ะเฮ้ทั้งงัวทั้งแบะนั่นเลยคืนนี้นิค่าวว่าผู้ใหญ่เพิ่นแห่มาถามเรื่องนิดหน่อยไปห้องข้ามห้องเฮียนเห็นบ่ผู้ใดสิเข้าไปนะฮะ บ่าวเล้กก็ใหญ่เลยจังบ่เชาอีเนาะบ่เช่าย่านอยู่มาตอนบีตึงคังเนาะบ่จินเสียงคนปากแค่แถวเดดไทยเดวยเ่็นไอยก็เลยบใวยลูกไปเดยาอยาติมันไหยเราเวียนกันวันีครูกันครูแบบนั้นเขาตีเขาก็ญาติลูกไปว่าลูกก็ไปบว่น้ำเพลินกับเพลินบใหยตีนะหมดช็อกอันนี้ฮะบแบบเพลิน บอกเคยเนี <c ười> ่ยนเพื่อนๆเป็นคนญาติคนพี hm ่น้องเลยแบบว่าเอือเราเขาก็เคยอยู <c ười> ่แต <It> ่แบบในในบริเวณแบบนี้เนาะออบอกเคยแบบว่าออกไปสู Taiwan ่แบบมูไหลายคนพี่น้องเลยแต่ว่าห้องเฮียนกับโบไก่ปันไดเนาะอดินย้อนปัญใดง่ายสมใดสํานึงก้าแบบว่าเขาอยากไปหงเฮียนเขาอยากไปห้องเฮียนแบบนี้เนะต้องปล่อยเขาไปตอนไะนแต่ว่าเป็นังไรจะเอื้อเอื้อใช่ผู้ใหง่นี่บ้ลองไปก่อนอันนี้ฮะเด ลองมึงวะหายผู้ใหญ่ลองเลยงลองปีนี่เลยบร้อยว่าปีนาพูดแต่ก็ยังโมโหอยู่ว่าปีนาปีนี่เขาก็กว่าย่านแบบว่าคนตียังเลยเพิ่นเขาไปกลัวเพิ่นเลยเพิ่นโอ้เป็นยังมากเลยเพิ่นสิท่วงเขาอืมกับอันนี้น่ยก็ล่างป็นปัวเพิ่นโอ้เพิ่นเพิ่นเป็นยังเอยขออนุญาตถามเด้อแบบว่าเือยกับแบบว่าเลี้ยงลูกบุเป็นนะ วันนี้คือตามความเสือเด้อเนาะพี่น้องเนาะพิจณานะครับถ้าหากว่าไปตบไปตีเดี๋ยวเพิ่นสิท้วงอ่าเปิดก็บอกอะไรงานถูกไปหยาดฝืนโดยโดยอย่างน้อยบรรยอกกันบ่ขออนุญาตนำน้อยพามือเปาะใส่หัวเนาะือว่าชาวทีบอต้าเคยได้ยินผู้เท่าผู้เก็บเพราตีหัวพี่น้องตีลังเนาะบบได้ได้คนเดียวผู้เฒ่าคนถือใช่เป่าแบบว่าอ่ามีอาวุธยังไง ที่ว่าจังเลยนาะผู้นั้นมาเกิดผู้นี้มาเกิดที่นะาไปจิตนี่แบบเมื่อไหร่ที่ว่าให้ฟังเลยนี่คือว่าผู้เฒ่าเคามาเกิดหนึ่งหน่วยถิวเป็นไงฮะถิวเป็นตัวหนึ่งหน่วยได้เดี๋ยวนี้ยังถิวเป็นยุบกลายยังจัดยังแบบแบบออกไม้ถิวเลยน้อยกว่านี่รุ่นนี่ถิ่วพ่อจะมองเห่าแบบไพ่ถิวปวดถิ่วมาถิ่วผู้ใหญ่นี่เนาะมาเป็นเพคนถิว เออแต่ว่าอ่ะอันนี้นะเพราะว่าเคยเคยเคยมีคนอยู่แต่บอจิตเคยเห็นบ่อฝนวบาอ่าติ๊งใดติ๊น้อยออกมาเลยแบบว่ามันว่าเป็นบางคนนะนะแบบว่าเ่าเดียวกับโป้งแค่โป่งงันเนาะเคยได้ยินไหม่นแบบคนกล่าว่าเกิดเนาะอ่าฝนท่วงเห็นอืมนี่บัดทิวเป็นเนาะโอ้แล้วไปเบิ่ง่นวราทั้งใดแต่มาเกิด ทางเพื่อนหลังทางเพื่อนนี่แม่มัดช้อนเออเอ้าเนาะแต่ว่านีบบานกน่ก็ให้ให้โชคให้มานพ่อกับแม่ใน่เดอ้อ <c oughs> อ่าจะได้อยู่สนุกสบาย <c oughs> <c oughs> เอนนอโอเคเนาะเนาะให้อน,นาภูใหญ่ได้ใช่เป็นยันงไงให้ง่ายยังไงเป็นงานชงเครื่องชงของหลืออย่ทุกวันจักปีเด็กก็ปุ่น <c oughs> สี่บอกเบอกเแล้วก่อนหอดมือใดแล้วไปขยันเคยไปจักมือได้ได้เดือดปลายเลยน่องน้องน่องคนชื่ออย่างก่อนนะน้องเอกน้องเอกเนาะวันนี้น้องยังก็นเอกเมฆอนเมฆเอ็นโอ้เอนน่องเอกน้องเมกน้องเอนพี่น้องเอ้ยได้กินมาม่าเนาะป้าตัวคักได้แบดนี้เนาะเพราะว่าอันเจ็บ มันกิ้นมันมันกิ้งลบให้หนะพี่น้องเลยเนาะ <laughs> กล่องมันเลยเปียก <c oughs> โอ้ยเนาะกล่องเปียกนำ้ำน้ำคั่มแบบออกตลอดเนาะตลอดออกคั่มออกตลอดได้เลยเห็ดเชื้อหนึ่งนึ่งมนเมนแบบเขาอ่าขุดสางขุดยางอันนี้อ่าบอกกับบอกคำอ๋ออ่าแบบทั้ง <c oughs> นี้เพิ่นกับแบบว่ายังกิ <c oughs> นน้ำซุปน้ำสางนี่อยู่บ่หันะแต่ก็คือสีหอมแบบคักเนาะน้ำคำเนาะ บอตาเคยกินได้แต่กินแบบมันออกชุ่นฉมชุนฉมหอมหอมแต่ว่าชวนลายกับเอามานี่ยเมนเมนต้มก่อนบอกถึงเจ้ากินไม่ต้องไม่เช็คบอเซบอเซนดีธรรมชาตินะโดยโดยมันโมมีทั้งซุ่มทั้งแทบ่เบิร์กกะคักเด้อเนาะแต่ว่าบอตากับเคยแบบนั้นแหละพี่น้องเลย แต่มต้ม no มันมันจิเปลี่ยนรสชาติได้แบบนี้บ่แซ่บนั่นอหละกินบ่อิ่มแ่บางคนบ่เคยกินน้ำห้อนก็ได้น้ำต้มก็ได้นาะอือมาแล้วอั่นแต่ก็คือว่าน่เนาะเฮาบ่ได้มาแต่ต้อนเนะไถามจื่อบ๊่ยจำได้อยูอบวมีแต่ว่าเอามาอนก็ดีใจน้ำแหละเนนะอ่าผู้ใหญ่เพิ่นมีทั้งไครที่มีทั้ง่าสิรน้ำาหน่ีนเน้ะ ไ้าแม่เ <tr> ค <seine> um, oh oh. ี่ยวมากบ่ถ้าแม่เป็นบรีเขี่ยวถ้าแม่เพื่อนเขี่ยวได้เอาอันนั้นบ้านมีโอ้เกนคูนถ้าแม่เลยคเท่าหน้าเจ็บแขียวว่าเขียวบอดีน้ำยาไม่ได้เจาะไม่ให้กัวมือทางเบนเด้นเนาะเข่งเงันเนาะงึดลายพี่น้องเลยเกนคูนเนาะคิดบึ้งดิเกนคูนเนาะเข่งเง่ง แข่งแล้วนะแซ่นแล้วแแบบว่าคนเท่าบ่มีแขวคนอมขาไหลเขาเรเอาแล้พี่น้องเลยเออ่ยคมทำแม่เน้่ยร้โดนเหมือนเกณคูนเมนบอเอามาเบิ่งรูปวันต่เกณฑ์คูนเกณฑ์เสียดพรมโบ้กีเสียดฟอมเลยมัมย่งแบบการเอ้ยอยแไปเตรียมที่เอาไปเฮ็ดแบเบ้เนี่ยเสียดอยู่ใบตล้ดเออเอาบ่ได้ขายบ่อเฉยเออเสี่ยงไยนะเออเรื่ยงไรู้เป็นไง โอ้คนกบไปแล้วบาดเนาะเวลาีเสียนนี่คื่องหาน้ำน้ำปลาน้ำดงนี่บ่โอ้ยผมมุขขอบใจใจเลยให้โอ้โอ้คือก็คือเสียดนี่กับน้ำน้ำดงนี่ดอันนี้มันเป็นดองยังอ่ะนี้ดงธรรมชาติโอ้พอเข้าไปเป็นแต่มีหนูเนาะบ่ครับนาะมีแค่หนูเป็นหนูมีหนูมีพันกับ่มีพันมีชอยพรและแถวนี้ได้ดองหญ่ดีบ่ดองหญ่พูดแล้วชอบ ครอแสดงว่ามัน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 ก็ยังมีบางส่วนอยู่ที่บทท่านได้ดูดเป็นปลาอ้อยเนาะโอ้อีเห็นหนูพานกระหอกกระเตยยังเบิดนะเป็นใจเย่านอยู่ได้เนาะใช้กับฟใช่อย่างบ่อยใช่ไหมก็บถมืออมันลักกูเมือนนี่ต่อฮักาศมันหลายเด้อเด้เอ้าหักชาไว้เนาะมันสีดับเบิดแล้วมันสีบระเ็นแล้วรุ่นดีลานพี่น้องเลยทั้มงทั้งแมงในบริจิตของจากธรรมชาติบ่ได้ซื้อเนาะจะมาหยั่งเบิ้งเบิ้ง ยำกี่เส oh ียก็ได้เออแข็งเด้แบ่เบื่อดอกให้เบื่อแต่ว่างึดเพิ่นนั้นแบสิปักเข้านี่เด้อมันไปแซ่ไปนัวแบบได๋อยู่ก่นไม้นี่พี่น้องเนาะสั่งเป็นแท้ใช่จังได๋เนาะคือิชื่ออยู่ชื่ออยู่เกือบเกือเป็นนว่อออมอมันมสูตรเด้ประสหลายอย่างปูนแบบหยังพี่น้องเอ้ยโอถูกใจเฒ่าแม่เพิ่นด้อเอ้ยนี่กคูติ อันนี้ที่เชียดก็ไม่ไหม้ยากต้นเลยเบิ้งแรเบิ้งแรกทิชเชียดที่เชียดก็ปากเปลือยปากยางพุนกระอมเลยอ่าเป็นทีชเชียดเป็นหมากม็ผ่าได้เนาะเอือเนาะกินกินคือชิ้นไก่ชิ้นยั้งนูกหมากคือบ็คือชิ้นไก่อยู่คือย่ายผ่าเออมันออกรถไฟเห็นบ่าเด็กน้อยปากเปลือยปากยางพุนที่มักแซรกินยั้งยังแต่ว่าไม่ชนิดนี้โเบือเด้อเนาะพี่น้องเนาะไม่ชนิดนี้โเบือพี่น้องเลยคนเถ่าคนโบราณ นะเป็นมักอ่ามาเคี่ยวพี่น้องนี่เลยปูนี่การคุดเพื่อยึดถึงได้พี่น้องขุดเป็นบอน,นี่ก็เมื่อนีน่นี่ปนูนอย่างเดียวเลยว่าตาเนาะได้ครับมันมันมีขลักงขลังครับมะขามนี่ก็ถือใจไม่ปุ้งเลยนี่แต่เออามื่อเพิ่นยังสองสามเดือนก็ยังสี่เดือนก็ยังยังมักกินชมอยู่เมืนบ่โอ้ยเลือกดืูนก็ยังกินบ่มือนปะเออ ไวน้องหรือเมียเมียไรเมียเมียเมียดูมันมีเมียได้ไแล่ะสิเป็นพ่อคนแล้วใกล้สิมานได้ไหมีมันมันมันสิคัมเลยน้องคัมเน้ล่ะอก็จะได้กลับก่อนเบิกเบิกเบิกเงินให้ออน้องคนไปซื้อขนมก่อนพี่น้องเพราะว่าเราได้มาเรื่อยได้นี่โต้เถินนึงงมหาก่อนเด้อมีบ่ล่ะบ่ตา Bằng đồ thật là cốt bỏ <laughs> <đi> à, <laughs> ừ. à, nó phi nóng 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 หาเงินเนาะหาเงินซื้อเกือไปได้เป้งนัวแล้วเนี่ยเฮาเฮ็ดบ่ได้แห่นะเนาะอืมยังมีแบ่งย่อยอยู่พี่น้องเอ้ยอืมเออไปซื้อกินนมเด้ออืมนั่นแหละพี่น้องใวัเลี้ยงง่ายๆเนาะอืมอ่าเป็นว่าคนเ่าคนแก่มาอยู่นําพี่น้องอันนี้ก็ตามความเชื่อเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่านอยสิว่าอ้าวงมงายพี่น้องเอ้ยได้เือก็เือบ่เือก็ บัวากัน no พ no <c oughs> no. ี่น้องเลยจิ๊กก็คือกันพี่น้องเลยพอได้ให้น้องเพิ่นซื้อว่าเราจะบริเวณว่าให้น้องเขาได้น่องให้ทั้งเอื้อยล้นละอจิ๊กน้อยใส่เงินเก๋เจนว่านั่นแน่ว่าเราจะให้แม่กี่ใบเด้อซื้อเก๋ไปเด็กเป่งนัวน่องพอพี่น้องเลยเอาโดยเพราะว่าส่วนนี้ก็ทั้งบ่อเซื้อมาให้แล้วเงินนอากัน เก็บใช่ใจอย่างอื่นซ right well> ื้ออย่างอื่นพี่น้องนี่จะว่าขอบใจเอื้อหลายๆได้ของฝากของต้นเลยเมื่อไนคุณไหนสิมาเยี่ยมมายามเนาะทำแล้วคือน้ำใจล้วนพี่น้องเลยโอ้ยพี่น้องเลยใจเลยพี่น้องเลยมาขายให้เอึดอยู่พี่น้องอึดได้ล่ะทั้งนั้นโยเนาะผมได้มีโทรศัพท์มีโทรศัพท์ผมว่าเอ้อโทรนัดเอื้อย่างกันพี่รองมาแบบปุ๊บปั๊บบังเอิญออืมนี่เลย เนาะ่อนแรกก่อนฉีมืล่ะอะอามาเนี่ยไม่บันมูลมังของแอน้องได้บันเงยลืมบันมูลมังบ่วน่ะนะโอ้ก็อยากกำชีมเมื่อเราเห็นเขียวแบบอยู่พี่น้องเลยอ้เนาะสบายดีเด้วเอาสบายดีสบายดีเอาโอเคพี่น้องเลยบันเนาะเด็กแย่งกันบันเนี่ยเนาะคำเดียวได้พี่น้องตะว้นตกดินแล้วนั่นแหละเสียเหตุที่ว่าเขาพร้อมกันน่ะนะ มันค้ำพี่น้องเลยมาแต่ไกลเนาะเอาโอเคพี่น้องผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องได้หลายกอ่กออนื่นก็กราบขอบุญขอบคุณทางเอื้องยุงเพิ่นอ่าทีว่าซื้ออ่าของผักของต้อนน้องพ่อพี่น้องมาให้เนาะหาทางทีมงานเขาก็ะได้แบบน้ำใจเด็กๆเล็กๆอ,อ่าผู้มีก็อ่าให้เนะาะหาผู้บุมีอ่าก็คือว่านเนี่ยน้องพ่อพี่นอ้องทางบวชคำพิ่นก็มาเยี่ยมมาเยี่ยมคือกันเพิ่นก็ยังเงินเดือนโบได้พี่น้องทางบวชคำพิ่นก็ได้เนาะ อ,อ,อ๋อชูๆบัดทุกุจุกคนนี่แหละเอ้าโอเคพี่น้องขอให้อยู่ดีไม่แห้งบัดทุกทุจุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ทางบัจติงขอเกล้าคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง